หนึ่ง สอง สาม
วันนี้เป็นวันที่ เป็นความรู้สึกสบายใจวันหนึ่งเพราะว่าได้ทำหนังสือ เล่มโค้ดพลังจิต 11D จบ ซึ่งเป็นเรื่องของรหัสลับจิตสำนึกใหม่ ที่ได้รับความ กรุณาจากคุณปรมีเนี่ยได้ช่วยมาบันทึกและเรียบเรียงข้อเขียนหรือว่างานที่ผมได้บันทึกไว้ ความจริงแล้วงานหนังสือที่ชื่อโค้ดพลังจิต 11D เนี่ย ก็ตั้งใจทำมาเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วจนถึงวันนี้ ก็ยังไม่ ลุล่วงหรือว่าสำเร็จได้จนถึงวันนี้ เป็นเรื่องของการตั้งรหัส จิตสำนึกใหม่ซึ่งมีความสนุกสนานมากวันนี้เราก็เลยจะมา บันทึกความทรงจำในเรื่องของโค้ดพลังจิต 11D ซึ่งเป็นหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มใหม่ของผมที่จะออกตีพิมพ์ในประเทศไทยและในระบบอีบุ๊กในเดือนตุลาคมปีนี้เดี๋ยวจะให้คุณ ปารมีได้ถ่ายทอดสั้นๆว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยในบทที่1เนี่ยเราพูดถึงอะไรจ๊ะ
บทที่หนึ่งเรื่องการเดินทางไปพบเจ้าชายน้อย อาจารย์ได้ไปอยู่ที่เกาะร้างแห่งหนึ่ง มองไปที่ทะเล เห็นไฟของชาวประมง ณ บัดนั้นอาจารย์ก็ได้ยินเสียงเคาะประตู อาจารย์เปิดประตูไปพบเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหา อาจารย์ถามว่าเธอเป็นใคร เด็กคนนั้นบอกว่า เขาคือเจ้าชายน้อยไง คือความคิดของอาจารย์คิดถึงเขาไม่ใช่เหรอ เขาก็มาหาอาจารย์ตามที่คิดไว้ แล้วก็ได้คุยกัน อาจารย์เชิญเจ้าชายน้อยให้ดื่มน้ำชา อาจารย์เจ้าชายน้อยก็เล่าประสบการณ์ของการเดินทาง แล้วในที่สุดอาจารย์ก็พบว่าทั้งเจ้าชายน้อยและอาจารย์ก็มีความคิดเดียวกันในเส้นทางเดียวกัน นั่นคือการเดินทางเพื่อแสวงหาไปทั่วโลก
เยี่ยมยอดครับนี่คือบทที่1ของหนังสือชื่อโค้ดพลังจิต 11D จริงๆเจ้าชายน้อยของอะไร ตรง
อองตวน
อองตวนเนี่ยเป็นนักประพันธ์ที่อยู่ในหัวใจของผมมาจากเที่ยวบิน เที่ยวสุดท้ายเที่ยวบินกลางคืน
เที่ยวสุดท้าย
มาจากเรื่องการเดินทางที่นักเขียนฝรั่งเศสคนนี้เขาพูดถึงความโดดเดี่ยวแล้วก็ความเด็ดเดี่ยวของเขาซึ่งทำให้ผมมีพลังในชีวิตก็เลยเขียนถึงเขาเจ้าชายน้อยนี่เป็นตัวเอกของหนังสือเล่มใหม่ที่จะออกคือโค้ดพลังจิต 11D ซึ่งมันอยู่ในความรู้สึกในความทรงจำของผมที่วันนี้เราทำงานต้องใช้พลังของความรักความสุขและก็ความปรารถนาดีต่อชีวิตอย่าง เข้มแข็งเราถึงจะได้รู้สึกกับมันได้จากเจ้าชายน้อยเราก็สู่บทที่2กันเป็น
บทที่สองเรื่องของความลับของปลาฉลามในมัลดีฟส์ เรื่องนี้
จะเป็นใช่
ค่ะ
เชิญครับ
เรื่องนี้อาจารย์เดินทางไปพักผ่อนที่มัลดีฟส์ แล้วก็มองไปที่ทะเล เห็นปลาฉลามว่ายอยู่ไกลๆต่างคนต่างก็มองกันวันแล้ววันเล่าเพื่อไป
ใช่
ค่ะ
ใช่แต่ในที่สุดพอเราเจอปลาฉลามติดต่อกันหลายวัน ฉลามก็เริ่มมาสื่อสารกับเราทางจิตแล้วก็บอกเราว่าเขามีวิวัฒนาการหรือมีชีวิตในแบบที่แตกต่างจากเราอย่างสิ้นเชิงเขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตในแบบของ สิ่งมีชีวิตในท้องทะเลในมหาสมุทรแล้วเขาก็พบว่าชีวิตของเขานี่มันยิ่งใหญ่มันสุดยอดที่สุด ซึ่งผมรู้เลยว่า วันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่า ปลาฉลามเองก็มีความลับนะ
ใช่ครับ
ผมเคยเขียนหนังสือถึงปลาฉลามเนี่ยในหนังสือที่ชื่อ ถึงปลาโลมาในหนังสือเล่มก่อนๆแต่เล่มนี้ไปมาลดีฟแล้วก็ไปใช้ชีวิตในทะเลในมหาสมุทรแล้วก็มีความสุขมากจนเรารู้สึกว่าเราได้รับประสบการณ์ มากมายในการใช้ชีวิตนะตรงนั้นเราก็เลยตั้งรหัสชีวิตเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยนะครับจากบทที่2ก็เป็นบทที่3เป็นชื่อเรื่องของ
บทที่3เรื่องการนัดพบของพระแม่มารีที่ตุรกี
จริงๆแล้วผมเล่าให้โค้ชพลกับโค้ชโจ้ฟังลองเล่าดูตามเท่าที่ฟังได้ในหนังสือ
ครับ
ไปพบกับพระแม่มารีที่กระท่อมกลางป่าแล้วไงอีก
แล้ว
ที่ตุรกี
ค่ะและอาจารย์ก็ได้เดินทางไปเชื่อมหัวใจที่แตกสลาย
ใช่ที่แตกร้าวที่ไอยร็อกที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
ก็เป็นความรู้สึกนะ
ใช่ครับ
ที่แปลกมากว่าเราได้สัมผัสกับหัวใจอันบริสุทธิ์และความรักอันยิ่งใหญ่ของพระแม่
แล้วก็เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ไป รดเพื่อเชื่อมหัวใจ
ใช่ไปซึมซับไปที่หัวใจของพระแม่นั่นเอง นะ แล้วในบทต่อไปล่ะ
บทที่4เรื่องความเร้นลับของจิตใต้สำนึก
อันนี้ยาวมากเลย <laughs> เป็นไงบ้างประมาณว่า
เป็นเรื่องประสบการณ์ของแต่ละท่านที่ได้เข้ามา เรียนรู้แล้วก็ รับพลังจากอาจารย์ใน วิชาต่างๆที่อาจารย์ถ่ายทอดให้ แต่ละคนได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างกันเป็นประสบการณ์ที่หลายคนอาจจะไม่ทราบเพราะพิสดาร ประหลาดหรือมหัศจรรย์อย่างที่แต่ละคนจะได้รับจากประสบการณ์ของตัวเอง
งั้นโค้ชพลโค้ชโจ้สรุปเลยไอ้จิตใต้สำนึกอันลึกลับใช่ไหม ใช่ไหม
เรื่องความเร้นลับของจิตใต้สำนึก
เป็นไงบ้างอ่ะความรู้สึกในเรื่องของการ
ก็
jumping หรือการโค้ชของพวกเรา
ครับก็ ตั้งแต่ที่อยู่กับอาจารย์มานะครับก็ได้รับประสบการณ์ที่แบบในชีวิตที่มัน บางทีมันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆนะฮะ อย่างที่เคยเล่าให้อาจารย์ฟังก็คือตอนที่ไปฮิมาลัยครั้งที่4เนี่ยแหละครับก็ไปมา4ครั้งแล้วครับก็ก่อนที่จะเดินทางไป <coughs> ที่วัดอาชินะครับ อาจารย์ได้ทำ mission เป็นแบบเหมือนนั่งในกลุ่มอะไรเงี้ยครับนะฮะเป็น meditation
เรียกสมาธิหมู่สมาธิหมู่
หมู่สมาธิหมู่อาจารย์ก็เชื่อมจิตลงไปนะครับว่าโดยใช้พลัง ก็ระหว่างที่เรานั่งลงไปเนี่ยมันเกิดสั่นสะเทือนมากเลยนะครับเราย้อนกลับไปเนี่ยเหมือนมองเห็นภาพอนาคตข้างหน้าว่าวันพรุ่งนี้ที่เราจะเดินทางไปเนี่ยมันเกิดแบบ เกิดเห็นเป็นพระโพธิสัตว์นะครับเกิดเห็นเป็น ในวัดอีกที่หนึ่งนะครับเป็นรูปสีแดงอะไรเงี้ยเป็นปางอะไรเงี้ยรู้สึกพลังมันสั่นสะเทือนมันรุนแรงมากนะครับแล้วก็เห็นชัดเจนมากเลยว่าพระโพธิสัตว์กำลังร่ายรำอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พอหลังจากที่จบ mission แล้วก็คือเข้าไปเนี่ยบอกอาจารย์ระหว่างนั้นนะครับแต่พอวันที่เดินทางไปจริงๆเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยไปที่โบสถ์แรกใช่ไหมครับอาจารย์นะครับก็ยังไม่เจอ ก็เลยบอกว่าเอ้ยน่าจะ ไม่ใช่อะไรเงี้ยครับแต่พอหลังจากที่ทานข้าวแล้วก็มาต่ออีกโบสถ์สุดท้าย พอเข้าไปเห็นพอเปิดประตูก็รู้สึกตกตะลึงมากเลย ตกตะลึงกับภาพที่เห็นว่าอ๋อเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ย กับเมื่อวานก่อนเมื่อคืนเนี่ย มันเป็นภาพเดียวกันเลย
เห็นอนาคตเห็นอนาคตล่วงหน้า
ก็เลยแบบว่า ใช่ ก็เลยแบบว่าโอ้ กระแสพลังของอาจารย์ที่เกี่ยวเรื่องของการเข้าไปสู่ในเรื่องของจิตใต้สำนึกกับเชื่อมโยงนะฮะการเชื่อมโยงภาพ ผมมันมหัศจรรย์มากเลยที่เราเข้าไปสู่กระบวนการตรงนั้นแล้วมันก็ได้คำตอบอะไรกับบางอย่างของชีวิตที่ในณขณะนั้นนะครับนี่คือการเชื่อมโยงของกระบวนการของจิตใต้สำนึกกับจิตวิญญาณที่ลึกลับนะครับที่มานะครับนี่คือประสบการณ์ของผมที่ได้เรียนรู้กับอาจารย์นะครับทำให้แบบว่าความรู้สึกณเวลานั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ชีวิตผมมันเข้าใจอะไรบางอย่างเลยนะครับนะครับ
เป็นงานของการโค้ชที่เราเรียกว่าความลับของจิตใต้สำนึกซึ่งจะมี
ครับ
ข้อเขียนอยู่ในหนังสือเล่มใหม่ของโค้ชพลังจิต 11 ปี
ครับ
ก็อดใจรอประมาณเดือนตุลาคมแต่ในเรื่องความลับของการโค้ช jumping หรือโค้ชพลังจิตเนี่ยที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยโค้ชโจ้ก็มีกระบวนการที่เราทำกันอย่างลึกซึ้งขนาดนี้ให้กับพวกเราที่สนใจในงานเขียนหนังสือเล่มนี้แล้วก็สนใจในงานของ The Master Coach Academy ได้รับรู้กันครับ
ครับ ก็คือในส่วนประสบการณ์ของผมเนี่ยผมตั้งประเด็นไปที่การปลดล็อกชีวิต คือ ในเรื่องของจิตใต้สำนึกเนี่ยในกระบวนการที่โค้ชพลพูดเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่คนที่ไม่ได้สัมผัสก็อาจจะสงสัยว่ามันเป็นอย่างไร แต่ในสิ่งที่ผมตั้งเป้าไว้ในชีวิตผมเนี่ยคือว่าผมต้องการที่จะถอดรหัสชีวิตตัวเองไปสู่ความรู้จากความไม่รู้ไปสู่ความรู้ เพื่อที่จะเป้าหมายในการใช้ชีวิตของผมก็คือว่าผมมีเป้าหมายในการที่จะใช้ชีวิตในการอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ แล้วก็มีเงินไหลเข้าตลอดเวลา <laughs> ผมไม่ชอบการอยู่กับแบบทำงานตอกบัตรหรือว่าอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อผมล็อกรหัสจิตผมไว้แบบนี้ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยทำให้ชีวิตผมก็รู้สึกว่าทำไมมันทำงานที่ไหนมันรู้สึกว่ามันเจออุปสรรคตลอด แล้วก็ไม่รู้ว่านี่คือการตั้งรหัสไว้ในระดับของจิตใต้สำนึก หลังจากที่ได้พบกับอาจารย์แล้วเนี่ยผมก็ได้รู้ว่าอ๋อจริงๆเป็นเพราะเราตั้งรหัสนี้ไว้ และจิตใต้สำนึกก็นำทางเราไปสู่ในสิ่งที่นายต้องการไงล่ะเขาก็เลยให้เรามีชีวิตในแบบที่เราเลือก แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราเลือกในแบบไหน จน จนอยู่กับอาจารย์มาจนเข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึกในแบบที่แบบว่า เมื่อก่อนผมก็สงสัยว่าทำไมนักประดิษฐ์หรือคนที่เขา อย่างนิโคลาเทสลาหรือว่าไอแซคนิวตันหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งสองพี่น้องตระกูลไลท์ที่สร้างเครื่องบินนะครับอาจารย์ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอาความรู้มาจากไหนยิ่งการสร้างเครื่องบินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนซ่อมจักรยานสองคนที่เป็นพี่น้องกันไม่ได้จบพลศาสตร์หรืออากาศยาน <laughs> ไม่ได้จบนาซาจะมาสร้างเครื่องบินเป็นคนแรกของโลกได้มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์เหลือเชื่อมากๆเลย แล้วเขาเอาความรู้มาจากไหนเขาเอาระบบจิตเหล่านั้นมาจากไหนนี่คือสิ่งที่ผมถามตัวเองมาตลอดเพราะว่าผมก็ต้องการจะมีชีวิตที่ปลดล็อกตัวเองในแบบนั้นสุดท้ายแล้วผมได้รับคำตอบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การจูนกระแสจิตมันอยู่ที่การได้รับองค์ความรู้ได้รับคำตอบจากการที่เขาจูนแบบเธอไม่รู้ตัวการจูนกระแสจิตก็เกิดจากจิตอันตั้งมั่นจากเจตนารมณ์ที่ก้าวข้ามเหตุและผลว่าเขาจะทำอะไรไม่ได้หรือได้เขารู้แต่ว่าเขาอยากทำสิ่งนี้แล้วเขาก็มุ่งมั่นไปหามันด้วยจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ด้วยความเชื่อและศรัทธาในตัวเองซึ่งกระบวนการที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นสภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่มันจะต้องเกิดขึ้นในระดับของจิตวิญญาณเราถึงจะไปสู่ความสำเร็จคราวนี้พูดถึงการปลดล็อกที่อาจารย์นำมาใช้ในเรื่องของการจูนกระแสจิตเนี่ย เราพบว่าคนสมัยนี้เนี่ยฟุ้งซ่านคิดเยอะแล้วก็ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ในสภาวะของอารมณ์ความรู้สึกในฝ่ายที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ก็คือท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังไร้กำลังใจแต่ก็อยากหิวกระหายที่จะประสบความสำเร็จดังนั้นการจูนกระแสจิตก็คือการจูนให้จิตใต้สำนึกเขาได้เห็นเป้าหมายอย่างที่โค้ชพลพูดเมื่อกี้นี้ว่าได้เห็นเป้าหมายได้เห็นภาพล่วงหน้าในวัดอาชิซึ่งก็ตรงตามที่ กระบวนการจูนกระแสจิตทำแต่สิ่งเหล่านั้นที่อาจารย์ทำให้อย่างลึกซึ้งนะครับก็คือว่าการเปลี่ยนสภาวะความรู้สึกจากความเครียดกดดันจริงจังไม่เชื่อมั่นในตัวเองไปสู่ความรู้สึกที่เชื่อมั่นในตัวเองสนุกสนานแล้วก็มีความศรัทธาในตัวเองและที่สำคัญคือ รู้เหตุและผลได้ด้วยระดับจิตใต้สำนึกว่าทำไมเขาต้องทำสิ่งนี้และมันสำคัญอะไรกับชีวิตเมื่อจิตเข้าใจว่ามันสำคัญกับเขาอย่างไรนั้นจิตก็จะเป็นแรงขับดันที่สำคัญในการที่จะเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตทั้งหมดเกิดขึ้นจากกระบวนการของการจูนกระแสจิตเพียงไม่กี่ครั้งครับ
จริงความลับของการ สั่งจิตใต้สำนึกเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ของโลกใบนี้โดยเฉพาะในสังคมตะวันตกเนี่ย ทฤษฎีเกี่ยวกับการสั่งจิตใต้สำนึกเนี่ยมันได้ผลเป็นที่น่าพอใจเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ได้อย่างเหลือเชื่อรวมทั้งระบบของการสั่งจิตใต้สำนึกก็เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยที่สามารถอธิบายถึงคลื่นสมองความถี่ของจิตแต่ในระบบของ SLP หรือว่า Spiritual Jumping Program เนี่ยมันเป็นระบบของการถ่ายทอดตรงอย่างที่ว่าเชื่อมกระแสจิตพอเชื่อมไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนอย่างที่คุณปรมีบอกมันเกิดการช็อตเกิดการซาบซ่านเกิดการซาบซึ้งแล้วบางทีก็สั่นสะเทือนจนควบคุมตัวเองไม่ได้มันเป็นการสั่นในระดับเซลล์ในระดับไมโครเซลล์ DNA หรือยีนหรือแม้แต่ที่ผมกำลังใช้คำพูดว่าการสั่งจิตใต้สำนึกของ The Master Coach Academy วันนี้ เราสั่งจิตใต้สำนึกแบบการสั่งผ่าน DNA เลยให้ DNA มันเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นนั้นประสบการณ์ที่พวกเราทุกคนจะได้รับโดยเฉพาะวันอาทิตย์ที่30 กรกฎาคม
กรกฎาคมครับ
นะเรามีอะไรอ่ะวันที่30 400 คนอ่ะ
เป็นกิจกรรมให้ทุกคนได้มาร่วมกันจูนกระแสจิตแล้วก็การโค้ชเป็นเวิร์กช็อปที่มีมูลค่าจริงๆแล้วมากกว่า 100,000 บาทคือมาตรฐานเวิร์กช็อปที่เราทำใน1วันก็คือ บ่ายโมงแต่เริ่มลงทะเบียนเที่ยงครึ่งนะครับจะเริ่มต้นบ่ายโมงตรงไปจนถึงประมาณ5 โมงเย็นเนี่ยคุณภาพมาตรฐานเนี่ย ถ้าไปเรียนที่เมืองนอกต้องจ่ายไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทเพื่อจะได้เข้าเวิร์กช็อปในแบบนี้และที่สำคัญคือมันไม่ได้เรื่องของมูลค่าผมอยากให้เข้าใจเรื่องของคุณค่าเพราะว่าเรากำลังพูดถึงศาสตร์การจูนกระแสจิตที่อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ท่านได้ค้นพบวิธีการนี้เป็น คนแรกในโลกถ้าเราเข้าใจความหมายของคำว่าเป็นคนแรกในโลกนั่นหมายความว่า ท่านก็จะเป็นกลุ่มคนแรกๆในโลกที่ท่านจะได้รับประสบการณ์นี้ผมยังบอกไม่ได้ว่าการ จริงๆผมบอกได้แต่ผมไม่สามารถอธิบายได้ว่าจูนแล้วมันเกิดความซาบซ่ามันเกิดความเปลี่ยนยังไงแต่ผมบอกได้เพียงว่าวันนั้นท่านที่ตั้งใจมานะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับเราอย่างเต็มที่เนี่ยท่านจะรู้สึกแล้วว่าหลังจากจบกิจกรรมแล้วท่านจะแยกออกเลยว่าคนใหม่กับคนเก่ามันเป็นยังไงและท่านจะเห็นภาพอนาคตชัดเจนเลยว่าท่านปรารถนาสิ่งใดอะไรคือเป้าหมายในชีวิตทำให้ท่านไม่ต้องเสียเวลาไปทำในสิ่งที่ไม่ใช่อันนี้ในแบบที่เป็นเบสิกนะครับก็ ท่านก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับตั้งแต่วันนี้ก็เหลืออีก ไม่เกิน100ที่100ท่านแล้วนะครับก็ลงทะเบียนได้ที่สำคัญนะครับกิจกรรมนี้อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขท่านปรารถนาที่จะทำเวิร์กช็อปให้กับมวลมนุษยชาติทุกรอบ2เดือนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนี่คือหัวใจอันยิ่งใหญ่ของครูทางจิตวิญญาณที่ผมได้ตระหนักและก็สัมผัสครับ
จริงๆแล้วในภารกิจของเราเนี่ยไม่ได้แค่การทำกิจกรรมนะการเขียนหนังสือก็มีเรื่อยๆนะครับตอนนี้รู้สึกว่าโค้ชพลังจิต 11D ก็เพิ่งจบวันนี้ก็เลยต้องมาพูดคุยให้ฟังได้รับการเรียบเรียงแล้วก็การ ดูแลความ เรียบร้อยทางอักษรทางข้อความทางการถ่ายทอดนะจากคุณปรามีตอนนี้เป็นบทที่5ใช่ไหมครับ
ค่ะ บทที่ 5 ประสบการณ์โค้ชคนไทยในยุโรป อเมริกาและทั่วโลก
ไปมาทั่วโลกเลยก็เจอประสบการณ์เยอะแต่จะให้โค้ชพลกับโค้ชโจ้สรุปสั้นๆว่าทำไมผมต้องไปยุโรปแล้วก็ไปทั่วโลกเพราะอะไรเอ่ยสองคนนี้พูดได้เพราะว่าเข้าใจในสิ่งที่เราพูดคุยกัน ว่าทำไมผมถึงต้องไปต่างประเทศบ่อยๆ
อาจจะเกิดผลก่อนดีกว่า
อาจารย์ก็ในส่วนที่อาจารย์เนี่ยเดินทางไปที่ต่างประเทศนะครับอาจารย์เนี่ยปีหนึ่งเนี่ย อย่างปีที่แล้วอาจารย์ไป14-15ประเทศนะครับ ก็โอ้ยเดินทางเยอะมากนะครับก็ ยังมีคนไทยอีกตั้งหลายคนนะครับที่เหมือนเราการช่วยเหลือ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มันดีขึ้นนะครับอาจารย์เนี่ยเดินทางไปที่ต่างประเทศก็คือบางทีเนี่ยบางสถานที่เนี่ย มันมีแหล่งพลังงานที่อาจารย์เนี่ยเหมือนไปเชื่อมพลังจิตแล้ว ดูดซับพลังงานในนั้นมาพออาจารย์ไป ปลีกวิเวกแล้วก็ เกิดความเขาเรียกว่าอะไรเกิดความตระหนักรู้จากภายในนะครับอาจารย์ก็จะมี คำตอบบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ ก้าวกระโดดไปอีกรูปแบบหนึ่งของชีวิตของอาจารย์นะครับ ผมสังเกตมาผมอยู่กับอาจารย์เกือบจะ5 ปีนะครับ ทุกครั้งที่อาจารย์เนี่ยเดินทางไปต่างประเทศแล้วกลับมานะอาจารย์จะมีวิชาใหม่ๆมา ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์หรือไม่ก็คืออาจารย์ค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่างนี่แหละครับที่จะแบบว่า มาเปลี่ยนจิตสำนึกมาเปลี่ยนจิตใต้สำนึกไปสู่จิตเหนือสำนึกของผู้คนนะครับแล้วมันเป็นอะไรเวลาที่มันรวดเร็วมากที่อาจารย์เข้าไปเปลี่ยนขั้ววงจรของจิตนะเสี้ยววินาทีนั้นนะครับ ในขณะที่ คนที่เข้ามารับเนี่ยเกิดการที่จิตเปิดนะครับแล้ว เกิดการ อาจารย์เชื่อมพลังเข้าไปนะครับ มันจะมีกระแสอะไรบางอย่างที่เข้าไปสู่กระบวนการที่แบบมันซาบซ่านแล้วมันพลิกขั้วของจิตแล้วจากคนที่เคยล้มเหลวคนที่เคยแบบ เครียดที่มันผิดหวังในชีวิตอะไรเงี้ยมันกลับกลายเป็นอีกคนหนึ่งภายในไม่เกิน กระบวนการเนี่ยประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเปลี่ยนเป็นอีกคนแล้วหลายๆคนนะครับที่ผ่านกระบวนการผ่านมืออาจารย์มาเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนอีกคนหนึ่งเลยครับแล้วพอมันเปลี่ยนชีวิตใหม่เขาสามารถดึงดูดสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตของเขาอย่างง่ายดายครับนี่คือพออาจารย์เนี่ยเดินทางไปเยอะๆเนี่ยอย่างใกล้สิ้นปีนี้นะครับอาจารย์ก็เดินทางอีกนะครับแต่เรายังไม่บอกว่าจะเดินทางไปไหนนะครับนะครับผมนะฮะ
ก็ในส่วนของผมเลยประเด็นแรกก็คือ อาจารย์กำลังสอนให้พวกเราได้เห็นด้วยการแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างนี่เป็นสุดยอดของการสอนนะ การสอนทั่วไปอาจจะบอกว่าจำ ท่านอื่นมาพูดจำคำสอนท่านอื่นมาพูดแต่อาจารย์จะพูดถึงการปลดล็อกชีวิตอาจารย์พูดถึงการใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นแล้วก็อาจารย์ใช้ชีวิตอย่างเป็นนักเดินทาง นักผจญภัย ท่านก็แสดงให้เราดูตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้มา ท่านที่ท่านได้เมตตาผมมาร่วมทีมโค้ชกับท่าน ท่านก็เดินทางให้ดูเลย ในความรู้สึกของเราของผมนี้เมื่อก่อนมีความรู้สึกว่าจะต้องมีเงินเยอะมากๆเลยถึงจะเดินทางในแบบที่ท่านทำให้ดู แต่ท่านก็แสดงให้ดูเพื่อลบล้างความเชื่อของผมว่า ผมไม่จำเป็นต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อที่จะเก็บเงิน10 ล้านแล้วค่อยออกเดินทางแต่ท่านบอกว่าถ้าเราเข้าถึงจิตวิญญาณภายในเข้าถึงจิตที่ฉลาดแล้วก็ใช้ปัญญาในการใช้ชีวิตสามารถที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในราคาที่มันเหมาะสมกับเรา และที่สำคัญคือประสบการณ์ในการเดินทางของท่านเนี่ยมันไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวที่ไปดูสถานที่แล้วก็ไปถ่ายรูปแต่ในขณะเดียวกัน จิตที่ทรงพลังจิตที่บริสุทธิ์เนี่ยสามารถเชื่อมสนามพลังงานและเป็นการฝึกไปในตัวนอกจากฝึกแล้วเนี่ยท่านเคยเล่าให้ผมฟังครับอาจารย์เคยบอกว่าโจ้รู้ไหมว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย มีความรู้สึกเครียดและกดดันมากกว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเขาต้องว้าเหว่เขาต้องทนเหงา และการอยู่ในวัฒนธรรมสังคมความเข้าใจความเชื่อที่แตกต่างจากบ้านเราอย่างสิ้นเชิงเนี่ยแน่นอนว่าความทุกข์ย่อมถาโถมทวีคูณในจิตและที่สำคัญคือมันไม่มีใครที่เป็นที่ปรึกษาและที่เข้าใจเพราะว่าเขาก็แวดล้อมด้วยคนที่แตกต่างด้วยลัทธิความเชื่อด้วยประสบการณ์ชีวิตและโดยเฉพาะทางยุโรปทางตอนเหนือเนี่ย อากาศขมุกขมัวตลอดเวลาแน่นอนว่ามันส่งผลต่อจิตใต้สำนึกที่ทำให้เป็นโรคซึมเศร้าที่ทำให้มีความหดหู่หมดหวังเพราะฉะนั้นการที่อาจารย์จะไปจุดประกายไฟไปช่วยคนไทยที่อยู่ต่างประเทศให้ได้เข้าใจชีวิตให้ได้ค้นพบแสงสว่างผมก็ได้เห็นไลฟ์ถ่ายทอดสดของอาจารย์หลายๆครั้งเนี่ยโอ้โหผมเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของแต่ละคนแล้วผมรู้สึกว่า คนไทยในประเทศไทยน่าจะอิจฉาเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยโอกาสที่จะได้โค้ชกับท่านเนี่ยหาได้ยากมากแล้วก็ท่านโค้ชที่เมืองนอกเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วครับอาจารย์บางคนที่ชั่วโมง2ชั่วโมงแต่ในเมืองไทยเนี่ยท่านไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นแค่จูนกระแสจิตเนี่ยแบบ
หายากมาก
20-30 นาทีผมว่าก็คุ้มค่าแล้วอะแต่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเป็นชั่วโมงอะครับแต่ก็เอาหน่าผมก็รู้สึกว่า แต่ละครั้งที่ท่านกลับมาอย่างที่โค้ชพลบอกเนี่ย ถ้าท่านยังไม่ได้กลับผมก็ได้รับรู้ความรู้ที่ท่านถ่ายทอดมาทางจิตแล้วว่ากลับมาคราวนี้นะเราจะทำอะไร
<laughs> สื่อสัญญาณ
ก็ต้องบอกทีมงาน
ครับ เตรียมตัว
น้องๆเตรียมตัว
เตรียมตัวให้พร้อม
<laughs> เป็นเรื่องที่บางทีอธิบายยากครับ
ครับ
แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีงดงามมากครับ
การพอเรื่องการไปยุโรปแล้วก็ไปถ่ายทอดคนไทยก็ยังต้อนรับคนไทยทั่วยุโรปนะครับ ถ้าไม่ต้องการให้ผมเดินทางไปพบที่บ้าน <laughs> ก็เดินทางมาหาผมที่ประเทศไทยครับ
ครับ
ส่วนถ้าโค้ชส่วนตัวกับผมโดยตรงที่ประเทศไทยเดือนนี้เหลืออีกประมาณกี่คนอ่ะ
เหลืออีก5ที่ครับ
โค้ชส่วนตัวเลยนะครับการโค้ชส่วนตัวกับผมเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายบางคนไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
การโค้ชส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยจริงๆในระยะหลังๆเนี่ยผมก็พูดกับอาจารย์ว่าในความเข้าใจของผมเนี่ยเราค่อนข้างจะก้าวล้ำไปกว่าคำว่าโค้ชด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการจูนเป็นการ ให้ความรู้แบบจิตสู่จิตซึ่งเป็นขั้นสูงมากในการที่จะถ่ายทอดและทำให้จิตเลื่อนระดับได้เร็วแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าสู่ระบบเราก็มีระบบในการที่จะเตรียมนะครับในการโค้ชส่วนตัวกับอาจารย์ไฮไลท์สำคัญที่สุดก็คือการได้จูนกระแสจิตอย่างที่บอกว่าท่านเป็นคนแรกที่ค้นพบวิชานี้ในโลกดังนั้นนี่จึงสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดคือการจูนกระแสจิตจากจิตสู่จิตแต่ว่าก่อนจะเข้าถึงการจูนกระแสจิตนั้นท่านที่ตัดสินใจโค้ชส่วนตัวก็จะได้รับโอกาสในการปลดล็อก จิตใต้สำนึกที่ผิดพลาด ให้จิตใต้สำนึกหลุดจากความเข้าใจผิดก่อนซึ่งเป็นกระบวนการที่ กระทำโดยผู้เชี่ยวชาญซึ่งอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขท่านจะดูแลอย่างใกล้ชิดทุกเคสนะครับจะมีทีมโค้ช ทำกระบวนการนี้ให้ก่อนเพื่อเคลียร์ประจุเคลียร์ความเข้าใจในจิตและในกระบวนการขั้นตอนที่2ก็คือการตั้งรหัสชีวิตใหม่บางคนเกิดมาตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันยังหาเป้าหมายชีวิตไม่เจอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตจะใช้ยังไงให้มันเกิดความสุขให้มันมีประโยชน์หลังจากที่เราปลดล็อกไปแล้วในขั้นตอนที่2ก็จะเป็น ทีมโค้ชเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยในการตั้งรหัสชีวิตให้ท่านได้รู้ว่าชีวิตมีคุณค่ามีความหมายแค่ไหนและควรจะใช้ชีวิตในแต่ละวันไปสู่จุดใดหรือที่เรียกว่าเป้าหมายชีวิตบางคนได้เข้าถึงเจตนารมณ์ของชีวิตด้วยซ้ำไปซึ่งยากมากแล้วมาถึงในขั้นตอนที่3ที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดเลยซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกทำและไม่มีที่ไหนในโลกทำได้ในขณะนี้ก็คือการจูนกระแสจิตเข้าสู่จิตภายในหลังจากที่เตรียม warm up มาแล้วใน2ขั้นตอนขั้นตอนนี้ท่านก็ได้รับการจูนกระแสจิตเพื่อให้จิตได้รับการตื่นรู้และเข้าสู่ wisdom ปัญญาญาณอย่างฉับพลันและหลังจากจูนกระแสจิตเรียบร้อยแล้วก็เป็นการปิดระบบด้วยการ jumping อันนี้โดยการ ทำให้ท่านเข้าสู่สภาวะของความสุขและความสำเร็จอย่างที่บอกว่าในกระบวนการจูนและกระบวนการ jumping นั้นปัจจุบันนี้เราทำได้ลึกในระดับของการเข้าไปสั่นสะเทือนข้อมูลในระดับของ DNA ในระดับของยีนเข้าไปปลดล็อกรหัสชีวิตที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษด้วยความเข้าใจผิดให้สลายขั้วไปและใส่ความเข้าใจที่ถูกต้องจากพลังจักรวาลที่ท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขท่านได้รับการถ่ายทอดจากอาจารย์เหลืองมินดางโดยตรงนะครับและท่านก็ได้นำวิชาจักรวาลมาผสมผสานในการจูนกระแสจิตแล้วก็ได้ค้นพบวิธีการทำ jumping อันนี้คือสุดยอดที่สุดเลยครับในการโค้ชส่วนตัวกับอาจารย์ครับ
ครับในบทที่อะไรบทที่6ใช่ไหม
บทที่ 6 เรื่องพันธสัญญาใหม่ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพันธสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่อาจารย์ได้ตั้งไว้เพื่อที่จะนำวิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่อง SLP ไปปรับจิตใต้สำนึก ให้ จากเดิมที่ ด้านลบให้กลายเป็นด้านบวกให้กลายเป็นจิตที่งดงามมีพลังและนำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างได้ผลค่ะ
นี่ก็สำคัญเนาะ
ครับ
จริงๆน่าอ่านทั้งหมดก็อดใจอ่านบทที่7ใช่ไหมแต่นี้ต่อไปบทที่สุดท้าย
อันนี้ บทสุดท้ายคือบทที่ 7 เรื่อง สัจธรรมในฝุ่นธุลี
จริงๆเป็นชื่อหนังสือ
อาจารย์ค่ะ ค่ะ
ที่เพิ่งออกไปเมื่อ2 เดือนก่อนแต่ว่า ในตรงนี้ก็จะเขียนในเรื่องของการนำจดหมายของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขียนถึงลูกสาวที่ เพราะว่าบอกว่าถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลนั่นคือพลังของความรักซึ่งไอน์สไตน์ได้ฝากบอกลูกสาวเขาในจดหมายนี้ว่าให้ปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับหลังจากเขาจากโลกนี้ไปแล้วก็ให้นำจดหมายสิ่งที่เขาพูดมาเผยแพร่โดยลูกสาวของไอน์สไตน์เองก็เอาไปมอบให้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของมหาลัยฮิบรูที่อิสราเอล แล้วเราก็นำจดหมายนี้มาพูดคุยเพื่อให้ผู้อ่านโค้ชพลังจิต 11D ได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดอดใจรอนิดนึงนะครับตอนนี้เสร็จแล้วเรียบเรียงอีกนิดนึงก็ไม่น่าจะเกิน2 เดือนก็จะจบ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่โค้ชโจ้จะนำมาบอกกับพวกเราในการเรียน Jumping Go ซึ่งมีทุกวัน ก็สอนวิธีการปลดล็อกชีวิตปลดล็อกรหัสของความสำเร็จและดึงดูดอะไรความโชคดี
ใช่ครับ
ซึ่งมีสอนติดต่อกันมา3 ปีละใครอยากจะเรียน Jumping Go นะครับเรียนตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม
ครับ
เรียนทุกวันศุกร์หรือวันพฤหัสก็ติดต่อกับทาง The Master Coach โดยตรงนะหลักสูตร Jumping Go เป็นหลักสูตรที่เข้มข้นและดึงดูดความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์รวมถึงความร่ำรวยในชีวิตได้อย่างง่ายดายแต่ร่ำรวยอย่างแรกคือร่ำรวยความสุขร่ำรวยความดีส่วนเงินทองทรัพย์สินเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตซึ่งมันจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนเมื่อเราร่ำรวยชีวิตแต่วันนี้สุดท้ายที่จะฝากไว้ก็คือเรื่องหนังสือจุดไฟในหิมาลัยที่ออกใหม่เดี๋ยวคุณโจ้เล่าให้ฟังนิดนึง
เมื่อกี้นี้เพิ่งได้รับข้อมูล <laughs> ได้รับข้อมูลมาว่าอาจารย์พูดถึงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ พูดถึงจดหมายถึงลูกสาวและพูดถึงความลับที่อัลเบิร์ตยัง ไม่สามารถที่จะ ค้นพบคำตอบในการ เข้าถึงพลังงานนี้ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์รู้ว่าพลังงานที่เรียกว่า love หรือพลังงานความรักในระดับของ universe นั้นคือ key สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงมนุษยชาติที่จะสามารถสร้างสรรค์ชีวิตได้อย่างเหนือความคาดหมาย อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้ทิ้งจดหมายไว้ว่านี่คือพลังที่สุดยอดที่สุดแต่การที่จะเข้าไปสู่การไขรหัสปริศนาที่จะนำพลังงานนี้มาใช้กับมวลมนุษย์นั้น ยังเป็นเรื่องที่ยากเกินไปในการที่จะหาคำตอบแบบ shortcut ทำให้มนุษย์ทั้งหลายที่เข้าไม่ถึงพลังงานนี้มีชีวิตอย่างทุกข์ยากดิ้นรนกังวลหวาดกลัวสับสนและก็เป็นมาตราบตั้งแต่โลกใบนี้สถาปนาขึ้นมาเพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงพลังงานนี้และเมื่ออาจารย์สิทธิ์ธรรมเป็นสุขได้นำลูกศิษย์และผมก็เป็นส่วนหนึ่งได้เดินทางไปหิมาลัย หนังสือเล่มนี้ก็ได้ให้คำตอบแก่ผม ว่า ท่านคือผู้ที่ค้นพบวิธีการที่จะ จุดไฟจุดเพลิงแห่งความรักนั้นที่ไอน์สไตน์ยังหาวิธีการเข้าถึงไม่ได้ แต่ท่านสามารถที่จะค้นพบวิธีการที่สำคัญที่สุดที่จะเปิดรหัสของมนุษยชาติคือ รหัสที่จะดึงเชื่อมพลังงานความรักเข้ามาสู่หัวใจของเรา หัวใจของเรานั้นเป็นพลังงานหนึ่งเดียวกับพลังงานของจักรวาลถ้าได้รับการกระตุ้น ด้วยพลังงานของจักรวาลเช่นเดียวกันเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลคำพูดที่บอกว่า เรามีศักยภาพเช่นเดียวกับที่จิตจักรวาลหรือว่าพระผู้เป็นเจ้าเป็นนั้นเป็นเรื่องจริงจากประสบการณ์ของผมเพียงแต่ว่าเราจะต้องค้นพบกระบวนการในการจุดไฟในหัวใจของเราและสถานที่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดซึ่งผมรู้แล้วว่าเป็นห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่แล้วก็ต้องเดินทางไปกับครูทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยเพื่อให้ท่านช่วยจุดไฟในหัวใจของเราเพื่อที่จะเชื่อมต่อสัญญาณระหว่างหัวใจอันยิ่งใหญ่กับจักรวาลอันยิ่งใหญ่และนี่คือที่มาของหนังสือ Light Up in Himalaya หรือว่าจุดไฟในหิมาลัยหนังสือเล่มนี้อาจารย์สถิตธรรมเป็นสุขได้บอกเหตุและผลและยังสอนวิธีการเบื้องต้นสำหรับการจุดไฟในหัวใจของเราซึ่งเป็นกระบวนการที่แม้แต่ไอน์สไตน์ก็ยังเข้าไม่ถึงว่าจะจุดคบเพลิงในหัวใจเราอย่างไรเพื่อดึงพลังงานที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกในจักรวาลมาอยู่ในตัวเรานี่คือเหตุและผลที่หนังสือเล่มนี้ทรงคุณค่าที่สุดแล้วครับและผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้ ว่าจะต้องพูดแบบนี้นะนี่คือความมหัศจรรย์ของเรื่องจิตครับผม
ครับ อืม
ก็ตอนนี้เปิดให้เปิดจองเลยใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
มีทั้ง Audio Book ท
ครับเสียี่ง
พูดสดๆจากหิมาลัยทั้งเล่มเลยแล้วก็มีหนังสือรับได้เลยอีกสัก
ใช่ครับ
4-5 วัน
ใช่ครับ
ก็ใครสนใจก็ติดต่อมานะ
ใช่ครับ
ที่ The Master Coach Academy รวมทั้งเรามีคอร์สออนไลน์ที่เป็นคอร์สที่ให้เปล่าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเรียนกันตลอดปีเรียนกันตลอดชีวิต
อืม
หรือจะเรียนกันข้ามชาติข้ามภพก็ได้ นะครับเรียนกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้เรื่อง
ครับอาจารย์ ส่งต่อลูกหลาน
ให้ลูกหลานเป็นมรดกสืบทอดให้ลูกหลานนะครับ
มรดก ครับ
ก็ search คำว่าอะไรถึงจะได้เรียนฟรี
เป็นระบบแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ID ว่า @mastercoach นะครับ @ แล้วก็ mastercoach ก็จะมีบทเรียนมีคลิปต่างๆ ส่งให้ตลอดเวลานะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าสู่ระบบการเรียนรู้ออนไลน์นี้ได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับก็นี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานของเราทุกคนชาว The Master Coach Academy
ครับ
ยังมีภารกิจหลายอย่างที่เราจะต้องทำด้วยความสุขและความรักแต่วันนี้อยากจะบอกกับพวกเราทุกคนที่ชมหรือว่าติดตามรายการของเราอยู่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการเปิดหัวใจของตัวเองและลงมือทำในสิ่งที่คุณรักและเมื่อหัวใจของคุณเปิดเผยขึ้นความมหัศจรรย์ของชีวิตของคุณก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณทุกคนและนี่คือ The Master Coach Academy และการปลดล็อกจิตใต้สำนึกแบบ High Speed Jumping หรือการตั้งรหัสชีวิตแบบที่เราเรียกว่าการตั้งรหัสชีวิตแบบโค้ชพลังจิตหรือว่าจูนกระแสจิตนั่นเองพบกันคราวต่อไปในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ